คลิปนี้พามารอรับตู้ลำโพงนะครับ ล็อตนี้เยอะมากครับผม น่าจะ เกือบ 60-70 ตู้นะครับล็อตนี้ แต่ทางทีมงานเอาไปแค่6ตู้นะครับมารับ เป็นงานดิบ จากช่างทับเทอร์โบแปรผัน อันนี้คือโรงงานนะครับ โรงงาน Infinity อันนี้เป็นเครื่องเจาะเครื่องตัด วันนี้คนงานก็ เป็น10นะครับ คนงานเป็น10ยังทำเกือบไม่ทันนะครับ งานออกเยอะมากครับผม นี่พาชม เสียงกลางวันนี้มี ออเดอร์มา4ชุดนะฮะ4ตู้นี่ งานฝั่งนี้จะเป็นงานขอบเหล็กนะครับทาสี16ตู้นะครับฝั่งนี้ กำลังลงสีนะฮะ เทอร์โบแปรผัน ก่อนถึงช่องจอม5กิโลนะครับถ้ามาจากอำเภอปราสาท อันนี้ทำโกดังใหม่ มาเมื่อครั้งก่อนยังเป็นโกดังเล็กอยู่ครับผมมาครั้งนี้ ต่อเติมใหม่ใหญ่กว่าเดิม นี่ ป๋าเลิศมารอรับตู้ลำโพงครับผม วันนี้มาด้วยกัน2คนนะครับ